<coughs> มานะครับพี่น้องมา มื้อนี้ก็ส้มแข่วอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยอยากคิดอยากกินบักส้มอีกแล้วนะครับพี่น้องต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราก็ได้กินไปรอบนึงแล้วกินได้3หน่วยเนาะครับพี่น้องเมื่อวานเนี่ย มื้อนี้ก็ ยามสิยามบ่ายๆค่ำๆแลงๆนะครับพี่น้องมันรู้สึกส้มแข่วส้มปาก จัดอีกสักจักบาทนะครับพี่น้องจัดอีกสักมื้ออ่ะต่อกันเลยนะครับพี่น้องเอ้ยยังก็หาหน่วยจากเมื่อวานนะครับ8หน่วยกินไป3หน่วยเนาะมื้อนี้ก็ มาเดี๋ยวหาหน่วยมานำพี่น้องเดี๋ยวมัน สิสุกเบิดก่อนนะครับพี่น้องมันก็เริ่มสุกเริ่มเละแล้วล่ะ มาบอกกันไลนะครับพี่น้องอ่ะ สวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่านะครับพี่น้องมามื้อนี้ก็มากินบักส้มคือเก่านะครับ กินบักชมพู่มะเหมี่ยวกับพริกเกลือเฮานี่แหละครับพี่น้องถ้วยเก่าถ้วยจากต่อจากมื้อวานเลยนะครับมื้อนี้ ซีมคำแรกมันส้มแข่วนะครับพี่น้อง กินบักส้มไปก่อนลัดไปก่อนหาเขาคำเขาแรง คืออยากหาแนวมาแก้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาครับ นี่นะครับซองสีส้ม บ่มีหยังหลาย น้ำสดชื่นช่วย burn นะครับพี่น้องสำหรับคนที่คร้านออกกำลังกายคือพ่อบ้าน ดูแลสุขภาพผิวดูแลสุขภาพ ร่างกายนะครับกระชับสัดส่วน สายกินอย่างเรามันต้องมีตัวช่วยนะครับพี่น้องนี่เลยสแลนด้าดิ้งนะครับนี่ โอ้หอมหอมหอมพี่น้อง นี่ครับ เช็ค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 เขย่าเขย่าเขย่า แค่นี้พี่น้องเลย โอเคนะครับ มาจวดกันรวดพี่น้อง โอ้อยากสุกแล้วพี่น้องเลยหน่วยหนึ่งที่ได้กินหลายปานใด มันสุกแล้วพี่น้อง มา ของไหนมันที่สุกแล้วมันเละเฮาก็บ่กินนะครับพี่น้อง ตัดหัวคือเก่านะครับพี่น้องเอ้ย ตัดส่วนที่เฮาบ่เอาออกไปตัดหัวตัดดากออกนะครับ นี่ตัดออก ของไหนมันเละๆมันสุกแล้วเฮาก็บ่เอานะครับ ตัดออก มาพี่น้องเอ้ย จัดข้ามใหญ่ๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ1 2 3ไปครับพี่น้อง เปรี้ยวหวานกำลังดีนะครับพี่น้องเอ้ยมา นำ มันนี้มีเพลงฟังพร้อมพี่น้องเอ้ยได้ยินป่ะ บ้านไกลเรือนเคียงแถวนี้แหละครับพี่น้องเขาจะเปิดเพลงอยู่ลาบานูนพร้อมเนี่ย คุยเกี่ยวข้ามยังไง ได้การพี่น้องเลย รสสัมผัส ก็นุ่มๆนะครับพี่น้องบ่กรอบ นุ่มๆหวานๆเปรี้ยวๆนะครับพี่น้อง ก็ถือว่ากินง่ายเลยล่ะ หน่วยนี้สุกพี่น้องเลย เละ อยากเละแน่หน่อยหน่วยนี่ เอาเลยครับ
พี่น้องมาเด้อครับ
แก้วออก เม็ดมันเก่าออกพี่น้อง คัน ผู้ใดอยากปลูกอะเอาเม็ดไปปลูกก็น่าจะเกิดพี่น้องเลย ปาดหัว ปาดท้ายมันออกนะครับพี่น้อง หมู่บ้านกินได้3หน่วย นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ จะเป็นหน่วยนี่3แล้วนะครับพี่น้อง ใกล้แล้วเด้ใกล้อิ่มอีกละ แต่ว่าคือที่เก็บไว้บ่ได้นะครับพี่น้องมันเริ่มแบบสุกแล้วมันเริ่มแบบนิ่มๆเริ่มเละแล้ว มื้อนี้ต้องจัดการให้เบิดนะครับพี่น้อง ได้การ นี่การกินผักส้มจริงๆอะเสริมวิตามินซีเข้าไปอีกนะครับพี่น้องแต่ถ้าเสริมในการกินผักส้มเนี่ยผลไม้เปรี้ยวๆนี่ ก็อาจจะวิตามินซีบ่สูงปานใด ยังบ่เต็มที่ก็อัดตัวนี้เข้าไปพี่น้องเอ้ย น้ำสีส้มๆชมพูนี่พี่น้อง เร่งน้ำเข้าไปก็กลายเป็นยาระบายดีๆนะครับพี่น้อง จัด เห็นสีปากบ่ครับพี่น้อง สีปากนี่เบิ้ลเผ็ดนะครับพี่น้องสีปากแบบ ออกส้มๆนิดๆนะครับ สีจากลิปสติกนะครับพี่น้อง ลิป matte นะครับพี่น้อง ลิป matte ของ แบรนด์พลังจิตาที่เก่านะครับพี่น้องไซส์ดีนะครับบ่มีหลุดหล่อน ถือว่าเด็ดเลยเกินพี่น้องเลยไอเทมแรกไอเทมพิเศษ สำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็ได้นะครับที่แบบรักสุขภาพผิวรักสุขภาพปากประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพลงกันได้บรรยากาศพี่น้อง พี่น้องอาจจะไม่ได้ยินอยู่ในโทรศัพท์ เพราะว่าเขาจะเปิดบ่แห้งบันได แต่ว่า พอบ้านได้ยินโอ้หน่วยนี่พี่น้องเอ้ยอยากเละแล้ว กินได้บ่ดอกหน่วยนี่ ปาดก่อน เนี่ยพี่น้องไอ้มันจะเป็นแบบลุ่มๆล่ะ อยากเละแล้ว โอ้ พี่น้องตัดทิม พี่น้องเอ้ยมองไหนมันกินไม่ได้ก็ตัดออก มาพี่น้อง จัดครับ ปอกเรียบร้อยแล้ว มาจัดครับพี่น้องปอกเรียบร้อย ถึง เกี่ยวกันนัว คักพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด บักพริกแห้งส่งตรงจากยะโสมาขวดให้เป็นพริกป่น บอกเลยพี่น้องเผ็ด เผ็ดถึงใจ สีอาจจะบ่แดงคักแต่เผ็ดนะครับพี่น้อง ปิดท้ายครับหน่วยเนี่ยอยากเละเอื้อนพี่น้องเอ้ยอยากซุป อ๋อมันนี่ขึ้นนำได้หลายหน่วยนะครับพี่น้องเนี่ย หน่วยนี้ก็ที่ปิดท้ายปิดคลิปนี้ของเฮานะครับพี่น้องก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่เขามารับชมแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ ก็สำหรับใครที่มักคลิปแบบนี้นะครับ พี่น้องคลิปแบบกินหมากส้ม กินแก้ง่วงแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ พี่น้องว่าเออรอบหน้าพ่อบ้าน อยากกินหมากนั่นหมากนี่ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ พี่น้องท่าน พ่อบ้านหาได้ก็สิเอามาจัดลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ พี่น้องสำหรับคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ ได้เฮ็ดคลิปแบบ บ้านๆตามสไตล์ของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ พี่น้องออกมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับคลิปง่ายๆนะครับ ทุกคนก็สามารถไปหามากินไปหามาเฮ็ดได้นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปของช่องแซมพ่อบ้านอินดี้นี่บ่ซับซ้อนนะครับ เป็นการเฮ็ดคลิปแบบง่ายๆอีหลีทุกคนสามารถเอาไปเฮ็ดตามได้แล้วไป แบบง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้องสโลแกนของเฮา อร่อยแน่แค่ลงมือเฮ็ดนะครับ พี่น้องนี่ก็แซ่บแน่นอนครับถ้าลงมือกินนะครับ พี่น้องเอ้ย มาก็บ่เว้ากันหลายก่อนจะลากันไปมื้อนี้กับ การกินบักส้มกินบักชมพู่มะเหมี่ยวกับคลิปนี้นะครับ พี่น้องหน่วยสุดท้ายแล้วมื้อนี้5หน่วยนะครับ จัดไป ถ้าบ่ได้ปาดทิ่มหลายนะครับ พี่น้องเอ้ย บ่เบิดอีก แต่บ่ดีมัน อยากสุกแล้วได้ปาดออกพี่น้องมันเละมันหวาน เอาแต่ตรงที่มันแบบแข็งๆมากิน แจ่วถ้วยหนึ่งแต่หมู่บ้าน มาเต่าตัวมื้อนี้ก็เบิดพอดีพี่น้อง พอดีลงตัว ให้เบิ่งพี่น้องข้างหลัง บักม่วงเห็นป่ะ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เห็นป่ะนี่ นี่ครับ นี่ น้ำดอกไม้สีทองของเขานะครับ พี่น้องเนี่ยต้นอยู่ข้างๆเนี่ย ยังเป็นหมากหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ยถามมันหน่วยใหญ่ก่อน เดี๋ยวสิมานั่งกินบักส้มกับมะม่วงตัวนี้นะครับ พี่น้อง ในการ เกือบเป็นแก้วบ่พอ คุยคำใหญ่หน่อย อ่ะคำสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด เบิดพอดีนะครับ พี่น้องมื้อนี้กับเมนูกินหมักส้มบักชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ พี่น้องกับแจ่วพริกป่นเฮานี่นะครับ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel ไปแล้วครับพี่น้องไว้พ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าจะเป็นหยัง ฝากติดตามนะครับ พี่น้องเลยขอบคุณครับแล้ว